มีสเตียรอยด์จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ค่อยมาดูตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสารสเตียรอยด์ของพี่หมอที่จัดอบรมมีไหมครับจะได้บอกสมาชิก
มีครับมี ชุด test นี้ test ยาลูกกลอนก็ได้นะครับ
ยาลูกกลอนเม็ดเนี่ยนะฮะ
ครับยาลูกกลอนเม็ดยาแคปซูลที่เขาขายอ้างสรรพคุณต่างๆที่ บางคนผมเห็นแล้วซื้อไปให้พ่อให้แม่กินอยู่ที่บ้านอ้วน อ้วนเฉพาะหน้านะครับ หน้ากลมเพราะสารสเตียรอยด์ชัดเจนแต่สมัยนี้ ยาที่ขึ้นทะเบียนทำอย่างนั้น ทำไม่ได้แล้ว แต่ยาตามตลาดนัดนี่ไม่กล้ารับรอง ว่าทำหรือไม่ทำกินแล้วกินเขาได้ครับ หน้ากลมๆเหมือนพระจันทร์ มีหนอกขึ้นสองข้าง ถ้ายังไม่หยุดกินสักพักเส้นเลือดที่แก้มก็จะลอย เหมือนแผนที่เหมือนรากไม้ อ่ะ
อืม
ถึงหรือยังไม่รู้หมอเหนื่อยแล้ว เขย่า นะครับตั้งไว้ห้านาทีถึงสิบนาที
สรุปง่ายๆมีชุดนี้ก็ สมาชิกหลายๆท่านก็สามารถนำไปตรวจสอบเองได้
ยาเม็ดยาน้ำได้หมดครับ ยาลูกกลอนยาแคปซูล แต่แต่ถ้าจะไปตรวจครีม ที่เขาทาหน้าต้องเป็น test คนละแบบนะครับไม่ใช่ test นี้
หมอเปิด
ยัง
พอดีคืออย่างนี้ค่ะก็
รอหมดแล้ว
วันนี้
เดี๋ยวเราคงต้องรอกันสักห้านาทีนะครับเพื่อจะชี้
พอ พอเสร็จ พอพี่หมอทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ
ชัดนะครับว่ายาสมุนไพรกำลังสุโคงและยาสตรีของเราเนี่ย
พอดี มีผู้นำเรามาไม่ได้รับเชิญแต่ว่าคือก็ถือว่า
นะครับ มีสารสเตียรอยด์หรือเปล่า
ผู้นำเรามีใจเนาะไม่ได้ทิ้งกัน
นะครับหรือ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม้กระทั่งว่าทาง
นะครับเดี๋ยว สักห้านาที
รัฐเขาห้าม
จะได้
ท่านไม่ได้มาแต่ก็มากันหลายคนก็จะให้คุณหมอจบก่อน
รับทราบกันนะครับ
โอ้เขามีหลอดนี้ให้ดูดน้ำยาเอามาเอามาใส่นี่
เนาะ
<laughs> ผมไม่เห็นก็ลินอยู่นั่นแหละ จริงๆแล้วเขามีหลอดให้ให้นะครับ หลอดนี้ก็คือ จุ่มเข้าไปในนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็มาปล่อยเอาน้ำยาจะเอาเท่าไหร่
อ๋อกดสูญญากาศเหมือนหลอด
เออใช่ใช่อันนี้เพื่อเอาตัวอย่างมาใส่ในนี้นะครับไม่ใช่เอาไปเทสนะครับเอา สารตัวอย่างมาใส่ในปริมาณที่ พอดีกับขีดนะครับเสร็จแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ไม่ง่วงนะ
ทำการเขย่า เก็บไว้ใช้เพิ่งเห็น
ค่ะอ๋อทานให้หมดเลย
เหมือนหลอดที่ดูดกาแฟดูด
ใช่หมอหมอก็ลินซะหกเลย
ชา
เปิดหมดแล้วเหลือเลย
อ้าวเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไป ส่วน test ก็จะเป็น test ชุดเดิมของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เราก็จะมา test รอสักพักหนึ่งใจเย็นๆก่อนอื่นหมอก็เก็บสารสเตียรอยด์ก่อน หายาก
อ่า
เอาน้องวาระพิเศษ
ลูกรักลูกแพงของคุณแม่
นี่นะครับ ชุดตรวจสอบสารสเตียรอยด์ที่ปลอมปนในยาแผนโบราณนะครับ
ลูกรักลูกแพงของคุณแม่
ด้วยกองสนับสนุน วัตกรรมอุตสาหกรรมสุขภาพ
หมอได้เห็นหรือยัง
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับถนนติวานนท์อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มีเบอร์โทรให้หลายๆท่านนะครับได้ทราบด้วยนะครับแล้วก็มีไลน์ก็สามารถติดต่อได้ครับ
ต้องขึ้นตัว C ตัวเดียวถ้าขึ้นสองอัน
เจ้าตัวนี้
แสดงว่าเป็น
เริ่มผลิตเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก
อันนี้ก็บดสเตียรอยด์ใส่
สิบสองนะครับและหมดอายุวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้บดเอายาจากขวด
สองพัน
แล้วถ้ามันมีสเตียรอยด์มันจะเป็นยังไงครับ
ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ขึ้นทีเดียว
ก็
อ๋อขึ้นขีดเดียว
มีตาของ
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีขึ้นแบบนี้สองขีดเป๊ะเลย
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อ๋อ
เชื่อถือได้ครับแล้วก็
อันนี้ดูไปหาหลุมใช่ไหม
มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะ
ดูขีดเนี่ยขึ้นไปหาหลุมหรือว่า
ดูหนึ่งขีดสองขีดก็พอจะดูเลยก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ถ้ามันอ่า
ไม่มันตั้งทางไหนอ่ะ
ก็ดูดูตัว C ครับ เห็นตัว C ไหม
อ๋อครับครับ
ครับ
ซี ที ซี ที
อ่าถ้ามันถ้ามันผลเป็นบวกจะขึ้นตัว
นี่เนาะ แล้วก็มีเอกสารใบกำกับมาวิธีใช้เสร็จสรรพนะครับ
C ตัวเดียว ถ้าผลเป็นลบจะขึ้นทั้งสองตัว
อืม หรือว่าไม่มีก็เลยจะ
อันนั้นใส่รับน้ำยาเฉย
จับจุดว่า หลุมอยู่ข้างล่างข้างบน
ก็มีหลักการนะครับชุดทดสอบสเตียรอยด์นะครับ
เอ๊ะ
แล้วก็วิธีทดสอบนะครับ นะครับ แล้วก็มีอัตราการแปรผลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว หลายๆท่าน ก็รอพี่หมอจัดเคสอบรมทางด้านการทดสอบสเตียรอยด์อีกครั้งหนึ่ง
ลืมลืมบอกนะครับกรณีนอกจากขึ้นหนึ่งขีดสองขีดแล้วขึ้นขีดเดียวข้างล่าง ถือว่าชุด test นี่ใช้ไม่ได้นะครับ ขึ้นขีดเดียวจะขึ้นตรงตัว C ได้เท่านั้นถ้าขีดเดียวมาขึ้นตรงตัว test แสดงว่า test นี้ error test นี้จะใช้ไม่ได้ ห้ามขึ้นข้างล่างอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าจะใช้ได้ test นั้นต้องขึ้นข้างล่างและข้างบน นะแต่ขึ้นข้างบนเนี่ยคือผลเป็นบวก
ครับ
นะครับลืมบอกไปนะเดี๋ยวผู้นำไปจะจะงงคือถ้าขึ้นตรงตัว T อันเดียวคือชุดนี้ใช้ไม่ได้อาจจะหนึ่งหมดอายุ สองเปิดไว้รอนานไป นะครับหรือเก็บในที่อุณหภูมิมันไม่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้น ตัว T ตัวเดียวถ้าขึ้นคือแปลผลไม่ได้ก็ต้องหาเทสใหม่มาตรวจสอบ
ครับแล้วนี่ก็ผลตรวจสอบออกมาแล้วของ ยาเม็ดเนาะ
ยาสมุนไพรของ baa แต่ว่าบดสเตียรอยด์ใส่นะครับเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย แต่ว่าสมุนไพร baa ตัวเดียวที่ไม่บดอ่าสเตียรอยด์ใส่คือตัวนี้กำลังจะ test ต่อ
ยังอยู่
ยังอยู่ ถ้าขึ้นตัว C อย่างเดียวแสดงว่ามีสเตียรอยด์แต่ถ้าขึ้นทั้งสองอย่างคือไม่มี
อืมต้องตัว C มีสเตียรอยด์
ต้อง เออถ้า C และ T คือไม่มี
อ๋อถ้าถ้าคู่ไม่มี
เออ
ในในใบกำกับตัวนี้ก็มีบอกไว้
อ๋อมีบอกรายละเอียด
ครับ
อืมมีบอก
อยู่ใช่ไหม
มีเอกสารกำกับ
รายละเอียด ข้างซองก็มีครับทุกซองมีหมด
อืม
อ๋อใช่วิธีอ่านผลนะครับ
เออ
ก็หลังซองก็ดูได้เลย หลังซองก็มีบอกไว้ชัดเจนนะครับว่า กรณีที่ขึ้น C ตัวเดียว
มืด
ก็ถือว่ามีสารสเตียรอยด์เจือปนนะครับ
เงาไป
นะฮะ
ประมาณนี้
แต่ถ้า ขึ้นตัว C และตัว T ทั้งสองขีด ก็ไม่มีสารสเตียรอยด์ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดู
ไอ้กินได้ไหม
ไม่ได้อันนั้นใส่สเตียรอยด์
ใช่
<laughs> แต่ก็กินได้ เป็นผดผื่นคันหืดหอบก็กินยานี้แหละ โรงพยาบาลเป็นสีขาวมันก็จะสีเข้ม
ไอ้นี่หยดใส่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวดูเดี๋ยวอาจารย์ลุงโรจน์ดูต่อเดี๋ยวผมจะจะทำเทสต่อนะครับใกล้จะได้เวลาแล้ว
เดี๋ยวจะได้เวลาแล้ว
จากน้ำขวดใส
ขอเวลา
โอ้บ่ายสามแล้วเหรอ เร็วจัง
ใช่เร็วมากเลย
สี่โมงเราต้องรีบกลับ
อ่ะ เราจะเทสยาสมุนไพรแล้วนะครับ นะ ก็ ทำเหมือนเดิมครับ อันนี้รินออกจากขวดที่เห็นนะครับแล้วเราก็มาทำการทดสอบกัน บีบ ก่อนค่อยจุ่ม พอจุ่มแล้วค่อยปล่อย ตามสเปคคือหยดลงไปสี่หยดนะครับรอ ห้าถึงสิบ นาทีหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ รอแปลผลครับ
ในนี้มันมีอะไรบ้าง
ในนี้ก็จะมีหลอด นี้กับที่ดูดความชื้น
จบ
อืม
บวกกับอันนี้เท่านั้น
อันนี้แยกมาต่างหาก
อันนี้ก็แยกมาต่างหากแยกมาอยู่ข้างนอก
คนได้ไหม ไอ้แบบนี้ว่ะที่ เอ่อโรงพยาบาลจุฬาเขาเอามาตรวจโควิดอ่ะ แต่ใช้เลือด ตรวจเลือด ห้านาทีคือรู้ผล
รู้ผลแต่ว่าทางกระทรวงเขาไม่ค่อยปลื้มกับเทสนี้เท่าไหร่เขาบอกว่ามัน error
ก็เลยใช่ไหม แต่เป็นถ้าเป็นเบื้องต้นได้ใช่ไหม
เบื้องต้นได้แต่ทีนี้ว่ามันก็จะทำให้คนที่เป็นนั้นหลุด หลุดเข้าไป จะจะจะสังเกตว่ามันมันจะเริ่มแล้วนะครับ ขีดแรกเริ่มแล้วนะครับ ขีดที่สองเริ่มเห็นลางๆแล้ว เพราะฉะนั้น สมุนไพร baa ทั้งเสือสตรียืนยันแล้วว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ว่ามันจะขึ้นสองขีด คือผลเป็นลบไม่มีสารสเตียรอยด์ นะครับ ถ้าผลแบบนี้คือมีสารสเตียรอยด์
อ่า C อย่างเดียว
นะครับอ่าตัว C อย่างเดียว แต่นี้ขึ้นมาแล้วทั้งสองตัว นะครับ เพียงแต่ว่า มันยังไม่ถึงห้านาที นะครับ แค่นี้มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่ามันขึ้นสองขีด การแปลผลก็คือสองขีดคือผลลบ นะครับ แต่อันแรกที่หมอบดเพนิซิลลินใส่มันก็ขึ้นหนึ่งขีด นี่คือผลบวก มันมีชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าหมอตั้งใจใส่เพนิซิลลินลงไป นะ อันนี้รินจากขวดแล้วมา test นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ดู โอเค นะครับ ถ้าอยากดูให้ชัดเจนกว่านี้อีกสักห้านาที อ่า ถ้าลองสอนค่อยไปถ่ายมันใหม่
จะเข้มใช่ไหม
อ่า มันจะเข้ม แค่นี้ เก็บไปเลยครับ
เอา